สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคน大家好 จินเจียรุ่อีซินนี่หัวใช้ปีใหม่ปีนี้นะคะ ถ้าอยากเลือกมหาวิทยาลัยดีๆ ต้องที่นี่เลย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา วิทยาเขตนครปฐมเพราะที่นี่เราได้รับการยอมรับว่าเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏอันดับหนึ่งของประเทศ และยังมีด้วยกันทั้งหมด สี่ วิทยาลัย หนึ่ง สาขาวิชาด้วยกัน วิทยาลัยที่ หนึ่ง วิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชน สอง วิทยาลัยการจัดการอุตสาหกรรมบริการ วิทยาลัยที่ สาม วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ วิทยาลัยที่ สี่ วิทยาลัยการเมืองและการปกครอง และสาขาสุดท้าย สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ การกีฬาและสุขภาพ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับน้องๆชาวจีนที่สนใจที่จะสมัครเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา วิทยาเขตนครปฐม你们需要选择一一所好大学选出那他皇家大学不同校区，因为在这里我们的大学承认全国第一的大学，还有四个学院，还有一系包括第一，物流与供应链学院；第二，服务业管理学院；第三，传播艺术学院；第四，政治与治理学院；最后一个是运动科学与健康系科技学院。你们可以报名参加今年的培二考试，截止日期为三月三十一日。再见，แล้วพบกันนะคะ。